นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับรบกวนนั่งที่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วรบกวนนั่งที่ก่อนนะครับผมจะเริ่มพิธีต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าบังข้างหน้าครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับอย่าบังด้านหน้านะครับหลบหยุดถ่ายรูปก่อนครับผมขอความกรุณานะครับขอพิธียังไม่สุดนะครับขอเริ่มพิธีต่อนะครับขอความกรุณาครับหลบเลยครับหลบซ้ายขวารบกวนด้วยครับผมนะครับขอรบกวนซ้ายขวาขอความเมตตาด้วยครับขอบพระคุณครับผม ภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมสาตาเลียโขตัสสะจะอาสุทินทโกภะคะวะโตมหาราชาสโกอาระหะโตตถาสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมาเอเตนะมัสสเรติ นะโมตัสสะ
ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิสวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก
สังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสบุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสา พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญจวันโต สังฆบูชามหาโภคะวะโหสิโลกาเสถังอภิปูชาเทนิ สาลันชัง สะเสนังสะพันธุนาริทัง ปริตานุภาโว สัทธารักขัน ตุติ ปรินตวานเม ตังสเม ตา ภะทันตา อวิคิตตาจิตราปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจรูเป กิริสิขะตระเต จันตาลิเค วิมา เน ทีเปลาเทจะคามเมตวรุณาคเนเกหะ วาทุมหิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาชรัตถะ
เชิญพระฤาษี ผู้ที่แก่ชรามาไม่ไหวด้วยการข้าพเจ้าให้ถึงปฏิหารทั้งบุญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์สังวงจิตย่นย่อหนทางมาเพื่อทันต่อการงานทีในครั้งนี้บัดนี้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์กราบไหว้บูชาทวยเทพเทวดาท่านใดก็ตามที่อยู่ขอบมหาสมุทรขอบจักรวาลขอบฟ้าท่านใดยังไม่มาเร่งรีบเร็วไวให้ทันในเหตุการณ์แห่งข้าท่านใดที่มา
อวิสเม ยตา พระฤาษีสัตบุตรพระศรีสัตวงกฎพระพิรอดยอดตำราพระฤาษีกรกฎพระฤาษีไกรสอนพระฤาษีทั้งหมดทั้ง108พระองค์ที่ทรงศีลสังวรที่บำเพ็ญพจน์พระจันทร์อันดีงามจงลงมาสับมงคลในงานนี้ตลอดจนพระฤาษีทุสวาทรงสับมงคลในงานครั้งนี้ด้วยสุดท้ายนี้เขาจะเชิญเจ้ากรุงชมพูทวีปพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีได้ยินเสียงกึกก้องร้องประกาศด้วยจิตใจสะอาดปราศจากราคีขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาอันเป็นที่เคารพอีกทั้งพระแม่โพธิ์ศพพระยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธากล้าเพื่อนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาพญายมราชาพญายมราชเทวทูตเทวานจงมาปกปักรักษาโพยภัยไม่ให้มีบันดาลโชคให้มีชัยสกลในงานครั้งนี้ด้วยบัดนี้ด้วยเมแห่งข้าตั้งจิตบูชาทวยเทพเทวดาด้วยเทวตาพีกราบไหว้เธอทั้งหลายแล้วไซบัดนี้ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลายให้แก่เธอและท่านขอทวยเทพเทวดาจงรับรู้และสาธุการโอมครูเทวนมามิขอกราบกรานด้วยความยินดีเคารพเคารพน้อมครูผู้เฒ่าแต่ก่อนแก่และปัจจุบันครูเลขและครูยันครูว่านและครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์ดลคาถาครูนะโมกอขอและกอกาครูอักขระของไทยจะหมดสิ้นเขาจะขออัญเชิญมนุษย์ครูทั้งหลายจงร่วมชุมนุมประชุมกัน อังสถาโอมนะโมสการขอกราบไหว้ครูอาจารย์ทั้งสิ้นทั้งมวลตั้งแต่เท้าพระพุทธทานอีกทั้งคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณปฏิโลมคุณอนุโลมคุณอาสวานคุณวิสวาทคุณอากาศเจ้าอินทร์พระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าสังฆเจ้าและเทพเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุทธสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระหูพรีขอบารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระฤาษีผู้สาวิชาครูผู้รู้สมเวทและสมยาสัพยาสัพพะคาถาและอาคมนั้นขอกราบนมัสการขอให้ข้าพเจ้าเชี่ยวชาญทั้งคุณวานและคุณยาคุณมนตราและคาถาให้มีศักดิ์ศรีเดโชชัยอนันตพรทุกพระเวสโมสรพระอิศวรเธอถวายอวยพร ประสิทธิ์ประสาทให้แก่ข้าพเจ้ามาทั้งคุณมนตาและวาดยาสัพพะโสทีพระวันตุเม เอหิคาทังปิยังกายโย
เทสาบาโมคังอาจาริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะปุจโสพระธาขึ้นไว้ในคอ ปุจยอพระตราขึ้นไว้เนื้ออกปูจะยกพระวงขึ้นไว้เนื้อเกศรูเทนายเอหิทายปิยามะมาพุทธังสริหิโสมาเลสเอหิมาเลมาระอาคันทยาอาคันชาหิธัมมังสริหิโสมาเรสเอหิมาเรมาระอาคันทยาอาคันชาหิสังฆังสริหิโสมาเรสเอหิมาเลมาระอาคันทยาอาคันชาหิปอขอคอคอกอจอชอชอนยตอทอทอทนปอพอพอบอสังทรงอะทรงอาทรงอีทรงอีทรงอูทรงอูทรงเอทรงโอทรงเอาทรงอังทรงอะทรงนะโมพุทธายะทรงอักษรปิติเตัวโอกาสาติตาถาติติติหิณบัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอสรรเสริญเจริญพระคุณถึงคุณพระบิดา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพธิ์ศพ 9 คุณพระกรรมวาจารุณอาจารย์คุณพระแม่ธรณี 21 พวกขา 12 คุณพระเพลิง 6 คุณพระพาย 7 คุณอัครทั้ง 3 คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณวิศวาสคุณณดวงแก้วสาม
สิทธิกิจจังสังฆสิทธิกิจจังด้วยมีแห่งข้าตั้งแต่เกิดมาช่วยมนุษย์ดีศึกษาพระเวทก็ดีอ่านพระธรรมก็ดีขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเอหิพุทธานุภาเวนะด้วยเมแห่งข้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินท่านใดก็ดีพระผู้พระเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตลอดจนพระไตรทั้งหลายบัดนี้ขอขมากรรมที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กระทำไปเป็นผู้ไม่รู้ขอเธอทั้งหลายอโหสิกรรมขาดตกยกเว้นด้วยการระบัดนี้เถิดธรรมานุภาเวนะด้วยมีแห่งข้ายังต้องดำรงชีพอยู่ณชาลีตีฉิมพาลีจะมหาเถโรตวันนะมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภาลาภาลังมามาโภคะมามา มหาลาโภสัพเพชนะตระภวันตุเม ขอถวายพระเวทนี้แด่ทวยเทพเทวดาขอเธอทั้งหลายจงอนุโมทนาในพระเวทนี้ให้แก่มนุษย์ทุกตัวตนให้เกิดความสำเร็จการเงินการงานธุรกิจและการค้าให้เป็นพลังแห่งชีวิตเพื่อสืบสานศาสนาต่อไปสังฆานุภาเวนะด้วยเมแห่งข้ายังต้องมีครอบครัวอยู่ให้มีธาตุสี่ให้มีขันธ์ห้าการพวกขันธ์สองเกสาโลมานะขานโตมังสังนหาลูอัติอิทินิชัยวะกังหะทายังยะกะนังอิโลมากังเทกังปัทธาสังมัทธลุงคังปีตาตังเสมาหังบุพโคโลหิตังเสโทเมโทอังโสวาสาเนติตามพระองค์ทรงกำหนดไว้ไซขอให้เธอทั้งหลายก้าวพ้นบ่วงแห่งมารให้เป็นพลังแห่งชีวิตสถิตในกายาบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เทวตาพี ขอถวายเครื่องสังเวยสักการะอันเป็นมงคลณมัตถุเตเกตุเทวะข้าพระเกศพระเทเวศทรงเดชเรืองศรีข้าพเจ้าจะขออัญชุรีพระองค์นาคะยานยงทิพย์ใหญ่ยานยงอำนาจแผ่โอภาสยันยงทรงฤทธิ์ภูสิทธิ์สัมภาพรพร้อมเหล่าเทพนิกรสุรานิตเป็นบริวารข้าพเจ้าจะขอเชิญพระเกศเทวราชศิรัตมณฑลอันโสพลไพโรจน์ชาวลิตเชิดชูหฤทัยข้าพเจ้าตั้งใจเสด็จถวายเหล่าเทเวศโปรดรับเครื่องสักการะวรามิตรบำบวงสรวงสังเวยสักการะทุกที่เรียบเรียงกลีบมาลัยร้อยมาลัยยาผู้พนมหน้าพึงชมรูปตาโภชนาหานุรัตน์เลิศข้าบรรเจิดบรรจงสามอัญเชิญเทวรัตขอให้ทุกท่านปราศจากทุกข์เกษมสุขนิราชภัยกุศลสิ่งน้อยมากกุศลแผ่ภาคผลจนบันดาลสุนทรธรรมทีวรบันดาลนั้นให้ไทยมั่นนอบน้อมอนุโมทนาขอพระเกศผู้มีฤทธิ์จงมีจิตกรุณาแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจที่จุดทุกที่ถวายต่างทิพาภรณ์ในเทวโลกโปรดช่วยระงับทุกโศกโรคภัยทุกทิวารสิทธิการตั้งติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังตถาคโตสิทธิเตโชสิทธิลาโภพระวันตุเมสา ธุ ลำดับต่อไปนะครับผมจะขอเชิญนะครับผม
ขออโมทนา โสมิอามินาหิสุตังสุภาสุขังตังสุมิหะ สุโสวิสุโสปิสุโสโสสุขโสวิ สุเมรังสุตาโสสังโสโสสังสุโสปิตินะมะนะอะโกนะกะ กอโนอะนะอะกะ อุมิอะมินาหิสุตังสุโสสุขัง นะมะนะอะโนโกนะกะโกโกโนอะนะอะกะ อุมิอะมินาหิสุตังสุภาสุขังตังสุมิหะ ไอตันนาอิสติวาปริโมวาสัมมโนวาโน นะมะนะอะโนโกนะกะโกโอโนอะนะอะกะ อุมิอะมินาหิสุตัง
ผมขอทอง เอามาต้มผมทองมาสี
วัสลิน
ทอง
มีแล้ว
โอ้สาธุอาจารย์แปะเลยขอว่าเป็นอาจารย์แปะให้ผม 55
วัสลิน วัสลิน
เดี๋ยวนะวัคซีน
ในกระเป๋าผมในกระเป๋าจ้งมีในกระเป๋า
ในกระเป๋า
ในกระเป๋า
นะฮะอาจารย์มีอะไรครับ
เอามาเลยแผ่นใหญ่ดีจะได้
อันใหญ่ดีฮะ
บักเอก
1
เอาแผ่นใหญ่มา
2 1
ได้เลยครับ อย่างนี้ นะมันต้องเห็นอันเล็กๆใส่ครับ ตรงนี้มีสองแผ่นนะ
3 4 5 ขอผ้า
ผ้าสามสี
สามสี ผ้าสีผ้าสีผ้าสี
โต๊ะหนึ่ง โต๊ะหนึ่ง
ใช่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 